ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ฟังไปเถอะ ซีรีส์ นิวเคลียร์คืออะไร EP 1 ตอน จุดเริ่มต้นของพลังงานนิวเคลียร์ วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่จุดเริ่มต้นของสิ่งที่หลายคนคุ้นหู แต่ไม่ค่อยเข้าใจมันนัก นั่นก็คือพลังงานนิวเคลียร์ ฟังดูเหมือนเรื่องลึกลับหรือยากเกินไปใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วพลังงานนิวเคลียร์เริ่มต้นจากการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญ และเปลี่ยนแปลงโลกของเราไปอย่างสิ้นเชิง เรื่องราวของพลังงานนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณศตวรรษที่ 20 เมื่อมนุษย์เริ่มเข้าใจการทำงานของอะตอม และนิวเคลียสของมัน ความลับที่ซ่อนอยู่ในอนุภาคเล็ก ๆ เหล่านี้ มีพลังมหาศาลที่หลายคนไม่เคยคิดว่า อาจกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาพลังงานในอนาคต และการทำลายล้างในเวลาเดียวกัน เมื่อพูดถึงพลังงานนิวเคลียร์ หลายคนคงคิดถึงระเบิดปรมาณู หรือ atomic bomb ซึ่งเป็นผลมาจากการใช้พลังงานนิวเคลียร์ในทางที่ผิด แต่จริงๆ แล้ว พลังงานนี้มีความสำคัญในหลายด้านที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึง เช่นการผลิตไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พลังงานนิวเคลียร์ทำให้เรามีแหล่งพลังงานที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ในปริมาณมาก โดยไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ทำลายชั้นบรรยากาศ เหมือนกับพลังงานจากฟอสซิล หรือเชื้อเพลิงถ่านหิน แต่มันก็มีข้อเสียอยู่ไม่น้อย เช่นความเสี่ยงจากการรั่วไหลของสารกัมมันตภาพรังสี หรือแม้แต่การจัดการกับของเสียที่เกิดจากการใช้งาน ที่ต้องใช้เวลาและความระมัดระวังอย่างมาก ซึ่งหากมองในแง่ดี พลังงานนิวเคลียร์สามารถช่วยลดการพึ่งพาพลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิลได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังสามารถสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยี และนวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับพลังงานอย่างต่อเนื่อง ต้นกำเนิดของพลังงานนิวเคลียร์เริ่มต้นจากการค้นพบทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับอะตอมในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 นักวิทยาศาสตร์หลายคนเริ่มศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานและมวลของอะตอม ซึ่งในปี 1898 มารีคูรีและสามีของเธอ ปีแอร์คูรีได้ค้นพบธาตุรังสีที่เรียกว่าเรเดียม ซึ่งเป็นสารที่สามารถปลดปล่อยพลังงานจากภายในอะตอมได้ การค้นพบนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์เริ่มตระหนักถึงพลังงานที่สามารถปลดปล่อยออกมาจากอณูของสสาร ต่อมาความรู้ทางด้านนิวเคลียร์เริ่มถูกพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ในปี 1938 นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันชื่อออตโต ฮานและฟริตซ์ สเปรแนนค้นพบว่าเมื่ออะตอมของยูเรเนียมถูกยิงด้วยนิวตรอน จะทำให้มันแตกออกเป็นส่วนๆ และปล่อยพลังงานจำนวนมหาศาล กระบวนการนี้เรียกว่าฟิชชันซึ่งเป็นการแบ่งแยกนิวเคลียสของอะตอมออกเป็นส่วนย่อยๆ และปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปของความร้อนและแสงสว่าง พลังงานนี้สามารถนำมาใช้เพื่อผลิตไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือจุดเริ่มต้นของการใช้พลังงานนิวเคลียร์ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าในภายหลัง เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 เกิดขึ้น การค้นพบฟิชชันได้ถูกนำมาใช้เพื่อพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ การระเบิดของระเบิดปรมาณูที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิในปี 1945 เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้โลกได้เห็นถึงพลังมหาศาลของพลังงานนิวเคลียร์ และผลกระทบที่ร้ายแรงจากการใช้งานพลังงานนี้ในทางที่ผิด ถึงแม้ว่าโลกจะได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ แต่พลังงานนิวเคลียร์ก็ยังคงถูกใช้ในด้านการผลิตพลังงานและการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ในภายหลัง เราจะเห็นได้ว่าพลังงานนิวเคลียร์ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งพลังงานที่มีศักยภาพในการแก้ปัญหาพลังงานขาดแคลนเท่านั้น แต่ยังต้องการการควบคุมและการจัดการที่ดี เพื่อให้มันเป็นประโยชน์โดยไม่ก่อให้เกิดความเสี่ยงทั้งในด้านความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม ในอนาคตพลังงานนิวเคลียร์อาจเป็นกุญแจสำคัญในการจัดการกับปัญหาพลังงานของโลกได้ หากมนุษย์สามารถหาทางใช้มันอย่างมีความรับผิดชอบและปลอดภัย สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือการค้นหาวิธีการที่จะใช้พลังงานนี้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด โดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและผู้คน หากเราควบคุมและใช้พลังงานนิวเคลียร์ได้อย่างถูกต้อง มันอาจกลายเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหาความต้องการพลังงานในอนาคต อย่าลืมติดตามต่อไปในตอนหน้าในซีรีส์นิวเคลียร์คืออะไร ตอนที่ 2 ที่เราจะมาพูดถึงฟิชชันและฟิวชันพลังงานนิวเคลียร์แบบไหนที่ดีที่สุดสำหรับอนาคต